สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูสิดอกไม้ ดอกนี้ชื่อดอกโคออปซิต ชอบสีเหลืองแล้วก็จุดตรงกลางด่างๆนะเพื่อนสวยดี แล้วก็จะมีดอกดาวกระจาย มีแต่ใบนะช่วงนี้ ดอกเขายัง ออกไม่ได้เต็มที่เนาะดอก สวยนะสวยมากเลยเพื่อน เดี๋ยวจะเด็ด อันนี้ดอกเขา เวลา ดอกเขาร่วงเราก็จะเด็ดเนาะเพราะว่า ช่วงนี้จะไม่เอาเมล็ดยังไม่เอาเมล็ด ถ้าเราเก็บเมล็ดไว้ดอกเขาก็จะไม่มีดอกให้เรา เขาจะ มาเลี้ยงดอก ใช่ไหม ดอกดาวเรืองนี่ ขึ้นสวยมากเลย พามาดูไอ้นี้น่ะต้น มะเขือเปราะ น้องจอยเขาให้มา กำลังจะออกดอกแล้วเพื่อน ปีแรกนะที่ปลูก ดอกตรงนี้ กำลังจะออกดอก มีอยู่ด้วยกันสองดอกเพื่อน จะเป็นดอกตรงนี้ แล้วก็จะมีดอกตรงนี้ด้วย แต่ไม่รู้ว่าจะติดผลหรือเปล่านะเพราะว่า ก็ไม่เคยปลูกนะตรงนี้เอาเอาใส่กระถางปลูกใส่กระถางเพื่อนเห็นไหม มีอยู่สองต้นปลูกปลูกด้วยกัน เพราะว่าที่นี่จะหนาวไงหนาวตอนกลางคืน แต่ต้นเขาสวยมากเลย อันนี้ ลูกเห็บตกเมื่อวันนั้นเป็นรูเลยเพื่อน เป็นรู ลูกเห็บตกใส่ อันนี้ก็ ดอกดาวกระจาย นะดอกเขาก็สวยนะ อันนี้ ใกล้จะออกดอกแล้วเพื่อน เห็นไหม ปีนี้ ออกดอกช้าหน่อยเพราะว่าหนาวหนาว หนาวนาน หิมะหล่นนานแล้วก็หนาวนาน ก็เลยช้าไปหน่อยอีกน้อยว่าน่าประมาณอีกนู่น อีกสองสามอาทิตย์นะน้อยว่าน่าจะ มีประมาณ ดอกเพิ่มมาเรื่อยๆนะน้อยว่า เราก็จะพามาดูอันนี้ก็เหมือนกันตรงนี้กอนี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันปลูกในกระถางเล็กๆเพื่อนปลูกเอาไว้ขายด้วย เห็นไหมกระถางเล็กๆ ปลูกไว้ขาย ผักกาดผักกาดก็เก็บกินแล้วนั่นนะเพื่อนอันนี้เป็นผักกาดลิขิแจม ปลูกประมาณสิบกว่ากระถางสิบสิบเอ็ดกระถางนี่แหละเพื่อน กระถางหนึ่งก็มีประมาณ สี่ห้าต้น บางต้นอันนี้มีน่าจะมีเยอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้นี่มีตั้งแปดต้น มีเยอะกว่าเพื่อน อันนี้สูงเนี่ยสูงประมาณนี้แหละที่เก็บกินน้อยเก็บกินแล้วนะ เก็บแจกจ่ายเพื่อนด้วย รดน้ำใส่ปุ๋ยเฉยๆเพื่อน แล้วก็ต้น ลาเวนด้า อันนี้ก็ขึ้นมาทุกปีเลย หอมสวยมากเลยเพื่อน ชอบมากเลยผึ้ง วันนี้ฝนตกเกือบทั้งวันเลยเพื่อน อุ้ยฝนตกอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปก่อนนะเพื่อนฝนตกอีกแล้ว อันนี้ก็ดอกดาวเรือง อันนี้ก็น้ำมาไว้ให้เจคอบ เดี๋ยวพาไปดูต้นนั้นดีกว่า พาไปดูต้น ต้นนี้ ปลูกสว่างมากเลยนะเห็นไหม ต้นนี้ก็ปลูกตรงมุม ไปแล้วล่ะเพื่อนฝนตกบาย